สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับบาวาทีพระพี่น้อง FC ทุกท่าน มาเบิงของดีว่างามหนาคอกหนาฟาร์มครับพี่น้องมื้อนี้มีแม่ทองใส่ใหญ่ใส่บิ๊กเลยล่ะครับพี่น้องนะครับผมก็ถือว่าสวยๆจากคุณตาฟาร์มนะครับมื้อนี้ มีทั้งเบิด4สาวนะครับผมสวยๆผมบอกเลยว่าเกรด A เกรดพรีเมียมในเรทของลูกผสมนี่ถือว่าบ่แพ้คอกใดฟาร์มใดครับพี่น้องอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มใหญ่ๆสวยๆนะครับไผกำลังหาอยู่ว่าผิดหวังแน่นอนครับพี่น้อง EP นี้ เดี๋ยวให้คุณตาเพิ่นทักทายจังหน่อยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมคุณตาฟาร์มครับอำเภอเมืองมหาสารคามครับตัวจริงเสียงจริงครับงัวงามงัวสวยครับมามีมาตรฐานครับงัวของคุณตาฟาร์มครับ
ครับผม เอานะครับมื้อนี้มีจักตัวครับคุณตามื้อนี้
มือนี้มีซีแม่ท้องครับล้วนๆเลยตัวนี้
ครับผม
ตัวแรกท้อง6 เดือนครับท้องแรกนี่
ครับผมก่อนไปรับชมฝากที่อยู่ที่ตั้งฟาร์มไว้จักหน่อยครับผม
ครับผมคุณตาฟาร์มก็ตั้งอยู่อำเภอเมืองมหาสารคามนะครับอยู่บ้านเขานะครับตำบลเขาอำเภอเมืองมหาสารคามครับแถวแถววิไลเกษตรนะครับสารคามเฮานะครับ
ครับผม เอานะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ
เบอร์โทรนะครับ 0850087566 นะครับอีกเบอร์หนึ่ง 0951809560 ครับ ID ไลน์กับต้าลิศครับ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ครับพี่น้องนะครับผมเอา Facebook ซื้อวางได้ก่อนครับผม
แจ่มใสโฟโต้ดิจิตอลครับ
แก้มใสโฟโต้ดิจิตอลครับพี่น้องเอามาเบิ่งแม่แรกก่อนนะครับพี่น้องเห็นโอ้ยงามปะนี่นะครับ ราคาเป็นยังไงเนาะนะครับผมอันนี้เป็นวัวแม่ท้องนี่เนาะ
แม่ท้อง6 เดือนครับ
เอาตัวนี้เป็นวัวท้องนะครับผมเบิงแดงโบดงามครับพี่น้องตัวนี้เป็นท้องแรกคือท้องสองครับ
ท้องแรกครับผม
ท้องแรกนะครับผมตัวนี้ลูกสาวพ่อไหนครับ
ลูกสาว KF31 ครับ
ลูกสาวกัมโบ KF31 นะครับผม สวยครับพี่น้องผมบอกว่าแม่นี่เนี่ยครับผมงามตั้งแต่ผมยางเขามาผมว่าสะดุดตาเพราะว่าเป็นงวดที่เฟรมใหญ่นะครับไผหาใหญ่ยักษ์ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
157ครับ
157ครับหาง่ายนะพี่น้องนะครับงวดสาวสูง157ประกันท้องพร้อมนะครับลูกสาว
วัดแล้วครับ
KF31 สถานะตอนนี้ท้องกับพ่อ
ฮุนตั้นครับผม
เจ้าฮุสตัน999ของน้องแดงฟาร์มเนาะ
ครับผม
เอานะครับเด่นจังไหนครับผมคุณตาผู้เลี้ยงนี่เบิ้งโครงสร้างเพิ่นแล้ว
ตัวนี้โค้งสร้างไงดูก smooth ขาแข็งไงครับเชื่องจับนอกสวยครับหน้าตาสวยเชื่องหู้โค้งสร้างไงอ่างล่างดีครับ
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ หลังหนานะครับหนังหนาทรายใหญ่นะครับสมนะครับพี่น้องตัวนี้ถือว่าในเกรดลูกผสมพัฒนามาได้ดีนะครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เกรดเอเลยก็ว่าได้นะครับเอาประกันท้องให้เจ้าเดือนก่อนครับ
เป็นตะเลียงว่าไงครับ 6 เดือนครับผม
6 เดือนนะครับลูก31ท้องฮุสตัน99ของหนองแดงฟาร์มได้6 เดือนรับประกันติดท้องจากคุณตาฟาร์มเอาราคาฝากพี่น้องเขาหน่อยครับ
เอา89,000ครับนี่ตัวนี้เอา ครับ
89นะครับผม งามเลยครับพี่น้องผมไปเบิ้งตัวจริง
ต่อรองเลย
นะครับผมว่านะครับมาเห็นตัวจริงผมว่าหนีบ่ออกมาหอดพอหอดฟาร์มผมบอกเลยว่านะครับผมพี่น้องมาเห็นตัวจริงแล้วสำหรับในราคา 80,000 กับอีก
9,000ครับ
9,000 บาทนะครับผมประกันทองให้พร้อม
ขายถึกๆเลย
แล้วก็ที่สำคัญกับทองกับเจ้าฮุสซัน999นะครับก็ถือว่าสายโครงสร้างเฟรมใหญ่เลย31นะครับบวกฮุสซัน 89,000 บาทสาวท้องแรกนะครับผมใครสนใจทักทายมาได้ครับพี่น้อง ใหญ่สวยสมราคาสมัยตะกี้ต้องถือเงิน170,000 180,000พุ่นละพี่น้องจะสิได้จูงออกคอกเพิ่นได้นะครับเอานะครับใครสนใจ
200,000 กว่าหมดแล้วงวดตัวนี้ ถ้าก้อนนี่ 200,000บ่ต่ำกว่า 250,000ตัวนี้
ก็ทักทายมาได้นะครับผม เอามี250,000แน่นอนเนาะ
แม่นแต่ผมเล่นงัวมา
เอานะครับผมนี่ก็
แต่ก่อน
โดนๆนะครับผมสิเห็นนะครับงัวใหญ่งัวงาม <coughs> ราคานี่ถือว่าสบายกระเป๋าผู้หาเฟรมใหญ่
ต่อรองได้หลายครับ ต่อรองได้หลาย
เอานะครับรีบด่วนโทรก่อนได้ก่อนนะครับผมแม่นี่ <coughs> ผมการันตีให้งามแท้แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเบิ่งตัวที่2นะครับผมไล่ไปตามงบประมาณเดี๋ยวไปชมตัวที่2ครับผม
ตัวที่สอง ท้อง5 เดือนครับ
เอาครับผมมาดูตัวที่2นะครับตัวที่2นี่ ก็เป็นงัวแม่ทองคือกันนะครับผมก็เป็น2ตัวนี้เลี้ยงคู่กันมาก่อนนะครับพี่น้องกับตัวแรกนะครับผมเบิ่งครับ นะครับอยู่คอกอยู่ฟาร์มน้ำกันนะครับผมก็ถือว่าเลี้ยงใส่กันมาก่อนนะครับตัวนี้
ยอด
เป็นลูกสาวพอได้ครับ
ตัวนี้เป็นลูกCY096ครับนี่
ลูกสาว CY096 สถานะตอนนี้ท้องกับ
KF31 ครับ
KF31 ท้องแรกนะครับผมเอาตัวนี้ท้อง KF31 กี่เดือนนะครับ
5 เดือน 5 เดือนกว่า
ประกัน5 เดือนครับพี่น้องเอาเบิ้งเทียบกับตัวแรกนะครับผมกับปนี่ประกันส่วนสูงว่าเท่าไหร่ครับ
155ครับตัวนี้
155 นะครับ
แม่นครับตัวนี้
155ตัวนั้นนะครับ150
157
57ครับพี่น้องส่วนสูงเลยไล่เลี่ยกัน
งัวคอกเดียวกัน
เอางัวคอเดียวกันความหนาความลึกนะครับพี่น้องผมให้เบิ้งนะครับเทียบกันนะครับผมคู่นี้ ใหญ่หนาลึกบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้อง นะครับตัวนี้เปิดไว้ร้านไปได้ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้ เบาๆ เอา 85,000ครับตัวนี้
85นะครับผมเอาลูกสาว
ครับ
CY096 ทองกับ KF31 รับประกันทองให้ 85,000 บาทครับพี่น้อง นะครับผมเอามักตัวแรกกับตัวนี้ครับพี่น้องเอาอันนี้ตัวแรกอันนี้ตัวสองผมบอกว่าขันงบประมาณถึงเอาคูไปพี่น้องว่าผิดหวังแน่นอนสำหรับผู้ทายเองเห็นโตแล้วการันตีให้ถึงความงามนะครับผมเรากาโครงสร้างนะครับผ่านทั้งคูด้วยครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องถามว่ามักหนามักลึกโอ้ยนะครับผมกำลังหาอยู่ผมบอกเลยว่าคู่นี้ว่าผิดหวังแน่นอนสำหรับคอกคุณตาฟาร์ม EP นี่ถือว่าเด็ดครับพี่น้องเด็ดการันตีเด็ดนะครับโอ้มันโยย่องครับพี่น้องผู้ทายนี่เห็นโตจริงแล้วการันตีให้ที่สำคัญประกันทองนี่ให้มองมันคุ้มครับพี่น้องได้งวดทองไปเอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาเอาครับพี่น้องเพื่อนประกันทองให้ขนาดนี้ไผบ่แน่ใจตรวจซ้ำกันเลยนะคุณตาเนาะ
ตรวจซ้ำเลยครับ
เอาหลายท่านก็ยังมีความกังวลทองจริงบ่จริงนะครับผมหลายท่านก็คอมเมนต์โอ้ยงัวมันเอาตรวจครับพี่น้องนะครับก่อนสิคอมเมนต์นะครับนะครับมาตรวจหัวหน้าคอกเบิ้งน้ำกันก็ได้
รับประกัน คืองามเลย
นะครับผมโอ้ยงามครับพี่น้องคู่นี้เอา
ออกจากคอกลูกงามเลย
87เนาะ เอา
89ครับ
9ครับพี่น้องเอาตัวนี้
ครับ
85นะครับเอาคู่กันมีราคาพิเศษเนาะ
มองขายมีครับมองขายมี
เอานะครับเอาหลายท่านว่า นะครับขอราคายับลงมาอีกมีอีกบ่คุณตา
มีอีก2 ตัวทอง
มีอีก 2ตัวเอาราคาขยับลงมาอีกก็นี่เนาะ
ราคาเบาๆ เราครับ
เอานะครับผมขันมักคู่นี่ฝากตัดสินใจครับพี่น้องนะครับผมขันมักอีกคู่2คู่เดินผ่าเบื้องก้อนนะครับมีอีก2ตัวคู่นั่นก็เด็ดคือกันนะครับผมแล้วก็ราคา ก็ที่ขยับลงมาเยอะน้อยครับพี่น้องนะครับไล่เลเวลลงไปนะครับใครสนใจของดีจากคุณตาฟ้ามือนี้ถือว่ามาหอดมาถึงแล้วครับพี่น้องนะครับงามๆไฟมักง่วงงามก็กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับพี่น้องเป็นกำลังใจจังหน่อยเดี๋ยวไปเบิ่งอีก2ตัวครับผม นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งอีกคู่หนึ่งครับพี่น้องนะครับเอาตัวที่3ตัวนี้ F1 สำหรับผู้อยากถือใบ F กลับบ้านน้ำครับพี่น้อง F1 นะครับตัวนี้เป็นF1 ลูกสาวของพ่อ
หัวนอกครับมี M C C P อะไรนี่แหละมันมีใบอยู่
เอานะครับมีใบ F อยู่ครับเนาะ
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นงัวสาวป่ะครับ
งวดสาวทองแรกครับ
งัวสาวทองแรกสถานะตอนนี้ทองก็พอได้ครับ
ทองครับKF31 ครับ
ทองกับ KF31 เนาะ
ครับ
สาวท้องแรกท้อง KF31 ส่วนสูง
53ครับ
153 ตัวนี้ได้ใบ F พร้อมครับพี่น้องเปิดไว้ที่
55,000ครับ
55,000ครับพี่น้องนะครับผมเอา55,000 บาทครับพี่น้อง
ท้อง
เอาได้ F1 พร้อมนะครับไผมักใบ
3 เดือน ท้อง 3 เดือนตัว
F ไผบ่มักใบ F แบบสะอาดสะอ้านก็อีกแบบนึงนะครับผมเอาตี F ก็บ่ตี F ในเกรด F1 ก็คือเรทเดียวกันครับพี่น้อง
ท้อง3 เดือน
เอาทอง3 เดือนประกันทองให้
ครับ
เอาหนาลึกขึ้นกันครับพี่น้องตัวนี้ใบ F1 ก็มีให้ด้วยครับพี่น้องเอาตัวต่อไปนะครับผม
ท้องตัวต่อไปท้อง4 เดือนครับ
ท้อง4 เดือนเอาอะไรตัวนี้เบี้ยงไปยังน้อยครับพี่น้องเอาตัวนี้ท้อง4 เดือนนะครับเป็นวัวสาวเหมือนกันตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อ
ตัวนี้เป็นลูกสาว KF31 ครับ
ลูกสาว KF31
มีใบหลอดตัวนี้
ใบหลอดครบเนาะ
ครับ
เอาท้องไปครับตัวนี้
ตัวนั้นท้อง4 เดือนครับ
ตัวนี้ท้อง4 เดือนกับพ่อ
กับพ่อ KF49 มีใบหลอด
ท้องกับ KFC 9ส่วนสูงประกันให้
155ครับ
155ครับพี่น้องนะครับผมเอา155บ่ขาดด้วยครับพี่น้องแม่นี่ใหญ่หนาการันตีให้เลยเห็นตัวจริงคนไทยแล้วไปบ่แน่ใจโทรมาถามผมอีกก็ได้ครับพี่น้องว่าผู้เห็นตัวจริงเป็นจังไดนะครับ ผมบอกเลยว่าแม่นี่ใหญ่ยาวงามครับพี่น้องนะครับเอาให้เพิ่นไล่ออกมาให้เบิ้งชัดๆครับพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังโครงสร้าง คอขาหลังดีนะครับเลี่ยมไทย นะครับหนาดีนะครับแม่นี่ เอารับประกันให้ครับพี่น้องใครสนใจนะครับราคาอีกรอบนึงนะครับ
ราคาตัวนี้59,000ครับ
59คู่นี่59นะครับถือเงินแสนกับแสนนิดๆบวกมากครับพี่น้อง
ครับ
โทรมาสอบถามมาต่อรองกับคุณตาเพิ่นได้เอานะครับ155บวกมีแน่นอน เอา F1 ทองยี่เดือนก่อนครับ
F1 ท้อง3 เดือนครับ
F1 ทอง3 เดือน59ครับพี่น้อง
ตัวนี้ท้อง4 เดือน
เอาตัวนี้ทอง4 เดือนบ้านในตี F ด้วยครับพี่น้องผิวสะอาดสะอ้าน
แม่น ท้อง3 4 5 6
นะครับผมเอาใครสนใจ
3 4 ตัว
KF31 ทอง KF49 แม่นี่ก็เด็ดคือกันครับพี่น้องตัวสุดท้ายนี่นะครับผมเอางามครับพี่น้องมัก F กับตัวนี้
คู่หุ่นงามครับเด้อ
นะครับ
คู่หุ่น
เอาไผสนใจนะครับมักคู แรกนะครับหรือมักคู2ยกคูหรืออยากจะบวกกันตามงบประมาณนะครับพี่น้องนะครับไผสนใจนะครับมักตัวเดียวก็โทรได้มาเลยรถทรงมีแน่นอนนะครับคุณตาฟาร์มมีรถเองครับพี่น้องนะครับรถทรงเพิ่นมีแบบ VIP หอดหน้าคอกหน้าฟาร์มแน่นอนนะครับเอาสนใจโทรมาหาคุณตาได้นะครับผมเอกสารใบหลอดเพิ่นมีให้ครบ
ครับผม ครับ
ไผบ่แน่ใจตรวจซ่องซ้ำก็ได้นะครับมาตรฐานฟาร์มนี่การันตีให้ช่องลูกข้าวเหนียวเฮามาดูครับพี่น้อง
ครับ
ขั้นของบ่ดีบ่กล้ามากครับพี่น้องราคาบ่ดีพี่น้องก็มาต่อรองเอามันต้องมีราคาที่ถึกใจกันแน่นอนล่ะพี่น้องนะครับเอาแต่ขนาดนี้แล้วผมว่าถูกที่สุดแล้วนะครับในวงการตอนนี้
งาม เพราะว่างวด
ผู้อยากเลี้ยงงัวนี่ถือว่าเป็นหน้าที่ท่องเนาะ
งานงวดถูกต้องหาราคางวดงามเลยเพราะว่างวดมันถูกเอาหาดีๆเลยครับงามๆเลยบัดนี้
ครับผมเอา
เพราะว่าราคามันถูกครับงัว
นะครับผมเอาเป็นหน้าที่ท่องสำหรับผู้เก็บงัวเขาเลี้ยงเขานะครับมันมีขึ้นมีลงนะครับพี่น้องเลี้ยงไปนะครับถูกแพงกะเลี้ยงคือเก่าเหรอครับพี่น้อง
แม่นบ่นะ ต้องเอาจัง ครับ ครับ
นะครับเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมไปถ้าเฮ็ดเป็นอาชีพหลักก็ต้องมีกระบวนการในการหมุนเวียนออกไปนะครับผมเอาฝากช่องทางติดต่อมักซีโตนี่นะครับซีทองนี่ติดต่อไหนก็ครับผม
ครับถ้าเหมาซี่ตัวนี้ราคาพิเศษนะครับคุณตาฟาร์มนะครับ085 008 7566ครับอีกเบอร์หนึ่ง095 180 9560ครับต้าลิศครับคุณต้าฟาร์ม
ครับผม add ไลน์กับตาลิศนะครับผมเฟซบุ๊กนะครับ
อำเภอเมือง ครับ Facebook แก้มใสโฟโต้ดิจิตอลครับ
ครับผมเอานะครับผมผ่านไปผ่านมาถนนซีเลนเซนสารคามออกไป101ครับป้อมนะครับบ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเลี้ยวเข้าซอยมาเพียง100 เมตรครับพี่น้องฮอดคอกคุณตาแน่นอนจากถนนซีเลนจากสารคามไป101ครับพี่น้องแถววิไลเกษตรและเทคโนโลยีนะครับบ้านขวาวนะครับผมเอานะครับปักหมุดมาเลยครับพี่น้องคุณต้าฟาร์มฮอดนาคองเลยเนาะ
ครับผม
เอาใครสนใจทักทายมาได้ครับสำหรับ EP นี้บาวาที่ก็ถือว่านะครับพามาเบิงของดีของงามเต็มอิ่มแล้วก็ฝากพี่น้องเข้ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับถือใจนะครับถือฉลกนะครับผมเอานะครับผมมักงัวทองเฟรมใหญ่ๆคอกนี่ซีโตนี่ผมบอกว่าบ่ผิดหวังจักโตแน่นอนครับพี่น้องเดี๋ยวมาเห็นตัวจริงสักก้อนแห่งดีเอาจากลาพี่น้องมาซ้ำนี่แหละครับขอบคุณตาครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี